สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับตัวอย่างของการฝึกพื้นฐาน นะครับ ใน ทุกหลักสูตรนะครับในทุกหลักสูตรของทางศูนย์ฝึก เอ็น ซี Thailand นะครับเราจะมีพื้นฐานนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วพื้นฐานจะเป็นพื้นฐานเดียวกัน แต่จะแยกย่อยนะครับในส่วนของเนื้อหารายละเอียดเนี่ยแตกต่างกันออกไปตามเนื้อหาของโปรแกรมหรือหลักสูตรที่นักเรียนเลือกเพราะว่า ปัจจุบันเองทางศูนย์ฝึกก็มีตั้ง สิบหก หลักสูตรก็แยกย่อยออกไปตามวัตถุประสงค์ของผู้เรียนนะครับว่าผู้หญิงนะครับก็จะชอบแตกต่างออกไปนะครับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจรปภหรือเยาวชนนะครับก็มีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายการนำไปใช้ก็จะแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรที่เรามีอยู่แล้ว สิบหก หลักสูตรนักเรียนก็สามารถที่จะเลือกนะครับเลือกเรียนได้แต่ทุกหลักสูตรจะมีพื้นฐานของมัน และในการฝึกแต่ละหลักสูตรนะครับการฝึกเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามช่วงนะครับสามตอน นะครับสองช่วงแรกของการฝึกเนี่ยครูฝึกจะคอยให้ความช่วยเหลือประคบประหงมนะครับกระตุ้นให้เรามีความเข้าใจมีความชำนาญเพราะฉะนั้นช่วงแรกคือช่วงของการเรียนรู้พื้นฐานทุกอย่างนะครับที่จำเป็นสำคัญสำหรับการฝึกของเขานะครับของนักเรียนคนคนนั้น นะครับและเมื่อนักเรียนมีความเข้าใจในส่วนของพื้นฐานและมีความพร้อมระดับหนึ่งแล้วครูก็จะ ให้นักเรียนเอาความรู้พื้นฐานที่ได้เรียนมาเนี่ยไปปรับประยุกต์ใช้กับเหตุการณ์ต่างๆนะครับซึ่งเราจะมีเหตุการณ์สมมุตินะครับเป็นกรณีต่างๆนะครับ อาจจะมีลักษณะของความคล้ายกับเทคนิคอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่เราจะไม่เน้นการจดจำแต่จะเน้นในเรื่องของความเข้าใจให้นักเรียนเอาพื้นฐานที่ได้รับการฝึกไม่ว่าจะเป็นการปัดป้องการหลบหลีกการใช้ขาการล็อกหรือการควบคุมการล้มอะไรต่างๆพวกนี้เอามาปรับประยุกต์ใช้กับเหตุการณ์นะครับที่เขาเข้ามาเล่นงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมือเปล่าเรื่องของการรุมเรื่องของเอ่อการปลดอาวุธนะครับหรือเรื่องของการจัดการคนตัวใหญ่นะครับในเรื่องของการตรวจค้นจับกุมแล้วแต่นะครับว่าใครจะเลือกโปรแกรมอะไรหรือถ้าหากว่ามีการใช้ เลือกมีการเลือกโปรแกรมอาวุธอย่างเช่นการใช้ปืนการใช้มีดการใช้ดิ้วนะครับนะนักเรียนที่เลือกโปรแกรมต่างๆเหล่านั้นนะครับของตัวเองเนี่ยจะต้องมี ความเข้าใจในการจัดการปัญหานะครับอย่างเป็นระบบเมื่อผิดพลาดเมื่อบกพร่องต้องแก้ไขให้ได้แต่ในช่วงของการฝึกแรกๆเนี่ยนะครับนักเรียนจะมีข้อบกพร่องอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกๆนะครับครูก็จะให้ความช่วยเหลือในช่วงของการฝึกพื้นฐานช่วงแรกมากๆนะครับรวมถึงให้คำแนะนำนะครับในเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันตัวนะครับทั้งทฤษฎีเรื่องของการระวังป้องกันภัย และในเรื่องของพื้นฐานต่างๆ และในส่วนช่วงที่สองคือการปรับประยุกต์ใช้นะครับ โดยเอาความรู้พื้นฐานไปใช้ แต่ช่วงที่สามของการฝึกเนี่ยครูแทบไม่ช่วยเหลือหรือช่วยน้อยมากๆ เพราะเป็นช่วงที่นักเรียนจะต้องฝึกความเชี่ยวชาญความชำนาญบนพื้นฐานของความเข้าใจในสองช่วงแรกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะทำหน้าที่เป็นเพียงแค่คู่กรณีนะครับ เป็นโจทย์ เป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนเนี่ยแก้ปัญหาเองนะครับ ไม่ช่วยเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเอาตัวรอดได้จริงๆ ตามความรู้ความสามารถนะครับ ตามโปรแกรมที่เขาได้เลือกไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมือเปล่าหรืออาวุธ หรือเรื่องของการจัดการตัวใหญ่ ไม่ว่าเด็กผู้หญิงคนแก่นะครับ ก็จะต้อง ทำให้ได้ตามโปรแกรมที่ตัวเองเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่สามคือช่วงที่จะบ่งบอกได้ว่านักเรียนคนนั้นมีความเข้าใจอย่างถูกต้องนะครับ มีการบริหารจัดการนะครับ การต่อสู้ป้องกันตัวของตัวเองอย่างมีความฉลาดนะครับ เขาเรียกว่า smart fighting นะครับ ต้องฉลาดที่จะสู้ไม่ใช่บ้าพลังนะครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของพื้นฐานนะครับ ที่ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แน่นอนแล้วครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะยังมีข้อบกพร่องอยู่นะครับ เพราะว่าครูก็บอกแล้วว่า คนที่เพิ่งมาฝึกใหม่ๆ หรือคนที่ไม่เคยฝึกเลยนะครับ จะมีข้อบกพร่องในเรื่องของการต่อสู้ป้องกันตัวเนี่ย แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการเรียนรู้ช่วงแรกๆเนี่ยครูและนักเรียนจะช่วยกัน ลดข้อบกพร่อง เติมเต็มเรื่องของความเข้าใจเข้ามาแทน เปลี่ยนข้อบกพร่องให้กลายเป็นความมั่นใจนะครับ จาก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือศูนย์หรือนะครับเหลือน้อยที่สุดนะครับ ให้การมาเป็นความมั่นใจ การมาเป็นความสามารถที่พัฒนาขึ้นเข้ามาแทนที่ และนี่คือการเติมเต็มนะครับ ในส่วนของตัวอย่างนะฮะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้ หนึ่ง เรื่องของการปัดป้อง สอง เรื่องของการหลบหลีกนะครับ สาม สาม เรื่องของการใช้ขา เรื่องของการใช้ ศอกสำหรับคนที่ฝึกในเรื่องของการต่อสู้มือเปล่านะครับ หรือ สี่ ในเรื่องของการควบคุมหรือการเขาเรียกว่าการจับบิลล็อกนะครับสำหรับปลดอาวุธหรือถ้าเขาไม่มีอาวุธนะครับ ก็จะควบคุมอย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับ นักเรียนกำลังเรียนรู้การควบคุมนะครับในขณะที่เขาจะดิ้นจะหนีเขาจะลุกมาตอบโต้เนี่ยจะต้องใช้การล็อกเนี่ยเข้าไปควบคุมนะครับ ให้เขาอยู่ในลักษณะที่ต้องยอมจำนนยืนหรืออยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องการให้ได้นะครับ นักเรียนจะต้องทำให้ดีที่สุดตอนนี้ยังไม่ดีพอนะครับ จะต้องทำอีกนะครับ เพราะว่านี่คือช่วงที่สองของการฝึกนะครับ ใน สำหรับท่านที่ฝึกในเรื่องของ การต่อสู้มือเปล่าหรือ การต่อสู้ด้วยอาวุธนะครับ ก็จะต้องมีการฝึกหลบหลีก อย่างกรณีนี้เนี่ยเป็นการหลบหลีก จากเหตุการณ์ที่เขาเล่นงานตำแหน่งลำตัวนะครับคู่ต่อสู้เนี่ยเขาจะเล่นงานเราอยู่สามส่วนนะครับคือส่วนหัว นะครับส่วนลำตัวตั้งแต่ไหล่มาจนถึงเอวนะครับแล้วก็ส่วนที่ต่ำกว่าเอวนะครับเขาเรียกว่าตำแหน่งขาเพราะฉะนั้นเขาจะใช้อะไรในเล่นงานในการเล่นงานเราก็ได้หน้าที่ของเราเนี่ยเพียงแต่ปัดให้มันเหมาะสมนะครับหลบหลีกให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็เติมเต็มให้มันเหมาะสมนะครับความเหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ามันจะส่งผลให้เกิดความรัดกุมนะครับเมื่อรัดกุมก็จะ ส่งผลให้เกิดความปลอดภัยตามมาอย่างตัวอย่างนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะเมื่อเราปัดป้องอย่างเหมาะสมเราสามารถเติมเต็มได้นะครับจะปลดอาวุธไปก็ได้หรือจะทำอะไรต่ออย่างเช่นพาลงสู่พื้นเพื่อทำการตรวจค้นจับกุมหรือเล่นงานอะไรต่างๆก็สามารถทำได้นะครับการจับกุมในอนาคตก็สามารถทำได้อย่างเหมาะสมไม่ว่าเด็กผู้หญิงหรืออะไรต่างๆก็สามารถทำได้นะครับขอเพียงแค่มีการนะครับ เรียนรู้อย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับนักเรียนก็กำลังฝึกนะครับปัดป้องหลบหลีกและก็ปลดอาวุธกรณีที่เขาเล่นงานตำแหน่งส่วนหัวนะครับก็เป็นการใช้มีดแทงเข้ามาก็ต้องปัดให้มันเหมาะสมเพราะเล่นงานหัวไม่ใช่เล่นงานลำตัวนะครับแต่ถ้าเขาเล่นงานลำตัวก็จะปัดอีกแบบหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นการฝึกเนี่ย นักเรียนนะครับก็จะต้องฝึกนะครับ ให้เหมาะให้มันถูกต้องตาม นะครับตามโปรแกรมที่ตัวเองเลือกอย่างเช่นการหลบหลีกครูก็จะเอามีครูก็จะเอาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเข้ามาช่วยกระตุ้นอย่างอันนี้ครูก็เอาโฟมนะครับมาใช้ในการกระตุ้นนะครับให้นักเรียนเนี่ย ฝึกได้สนุกขึ้นมีความเข้าใจเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นถ้าทำผิดนะครับก็จะอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับเวลานักเรียนแทงเข่าแล้วแอนแอนตัวนะครับเห็นไหม เมื่อแอนตัวนะครับมันก็จะทำให้เสียการทรงตัวเพราะฉะนั้นนักเรียนนะครับก็จะได้รับคำแนะนำเรื่องของการทรงตัว นะครับที่เหมาะสมมากขึ้นซึ่งนักเรียนท่านนี้เนี่ยหรือนักเรียนท่านอื่นๆที่ฝึกแบบเต็มหลักสูตรเนี่ยจะต้องมีการฝึกการทรงตัวด้วยนะครับการทรงตัวนะครับจะมีอยู่หกประการนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งในหกเท่านั้นนะครับเห็นไหมฮะเมื่อนักเรียนได้รับคำแนะนำก็จะทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วย
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ถูกอกถูกใจ แต่ถ้าหากว่า รู้สึกประทับใจและเห็นว่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์นะครับ และเพื่อ ที่เราจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันนะครับ ในครั้งต่อไป ก็ฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคำถามมีข้อสงสัยหรือความสนใจที่อยากจะให้ครูทำคลิปเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ที่ช่อง NAKZOOH ได้ให้ไว้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ